<laughs> มาเดินออกกำลังกายตากฝนใช่ไหม กลางสายฝน
ไม่ใช่เลยอ่ะ ดูดิ ฝนกำลังตกเลยอ่ะ
จะไปไหนก่อนคุณชายบอกมา
อย่าไปปล่อยปลา
โอ้จะรอดไหมเนี่ย
น่าจะรอดอยู่
ไปตลาดได้ ได้ปลาดุกมาปล่อยกันคนละตัวค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวดู
ปลาดุกหน้าเขียง
เดี๋ยวดูทางลงแป๊บนึง
จะไปปล่อยที่ หน้าวัดแต่ว่านี่ค่ะ
อ๋อ
เขาทำทางน่าจะเดินไปไม่ได้ค่ะ คุณชายเนี่ยดูดูบันไดตรงนี้ดิได้ไหม
ลองดู
เขาลื้อตัวหนอนน่าจะปูใหม่อะค่ะ
ก็มันลงได้อยู่แต่ก็ เราเลาะไปนู่นน่ะ นู่นเลย
เลาะเดินไปนู่นใช่ไหมโอเค
จ้ะ
นี่ค่ะเลาะไปปล่อย ด้านท่าหน้าวัดค่ะ ฝนก็ตกพอดีเลย
แล้วก็
ไปตลาดตลาดกำลังจะวายค่ะพอดีฝนตก ก็เลย ได้ปลาดุกมาสองตัวเขากำลังจะเก็บแล้วค่ะ ด้านบนเดินไม่ได้แล้วค่ะ มันมีบทสวดด้วยนะอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย
อุ้ยตกไหม ไป
<laughs> จะมาปล่อยปลาด้วยเหรอ
ตกใจหมดเลย
<laughs>
ไม่ต้องมาด้วยนะ
กระโจนมาอย่างเร็วอ่ะ
มันจะลงยากหน่อยนะตรงนี้
นั่นน่ะสิ คุณชายระวังลื่นมันเปียก ไปเดินเลาะไปอีกเรื่อยๆก็ได้ ใกล้จะถึงละเดินออกกำลังกายไปในตัว ไปจ้ะไปปล่อยที่นู่นเลย
ลงในศาลาเลยอ่ะ
ถึงแล้วจ้า
นี่แหละ
หน้าวัดพอดีค่ะ ตอนแรกว่าจะปล่อยตรงนู้นแต่ว่าลงไม่ได้ คุณชายมันมีสองถุงอ่ะเอาออกมาถุงนึงแยกกัน คนละตัว ฝนยังปล่อยๆอยู่เลยอะค่ะ น้ำที่นี่จะเป็นสีน้ำตาลเลยอ่ะ ไม่เหมือนแม่น้ำปิงที่บ้านเนาะ อันนั้นมันจะเป็นด้านล่างมันจะเป็นทรายอะค่ะเหมือนกับน้ำมันก็จะใสหน่อย ให้คุณชายท่องก่อนแล้วค่อยปล่อย หาบทสวดเจอไหม
บทสวดนะ เจอ
ระวังหลังด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวเพื่อหมามาอีก ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงคุณชายระวังลื่นนะ ไปจ้า
ออกได้ไหม
ให้ดุกไปมีชีวิตใหม่
ไป ไป
ไปไหม ไปแล้ว
ไปจ้า
ไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
มุดดินไปแล้วเหรอ
มุดไปแล้ว
ไปละ
มองไม่เห็นน้ำขุ่น
จ้ะ
ไปน้ำขุ่นๆเลยอะ
คุณชายใช่ไหม
<laughs>